โอเคครับ ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วในการ item Gamer โดยผมอัพไซนาวนะครับ วันนี้ก็มา รีวิว item ในDota นะครับ Dota 2 Dota ด้วยนั่นแหละนะครับ นั่นก็คือชื่อว่าRod of Atos หรือไม่ก็ Atos หรือว่าอะไรสักอย่างนี่นะครับ เป็น item ที่ น้อยแบบผมตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นคนออกอันนี้เลยนะครับ ก็คือทำให้อันเนี้ยมันมี ผลทำให้เดินช้า 4 วินะครับ 60% นะครับ แล้วก็ บวก INT 25 นะครับ บวกพลังชีวิต 350 เครื่องบินมึงจะบินผ่านกูทำไม นะครับ ถามว่า item เนี้ยมันดีไหม ดีครับ แต่ว่ามีข้อเสียอยู่คือราคามันแพงครับ เราต้องซื้อถึง 3,000 เลยทีเดียว เดี๋ยวเปิดในร้านค้าให้ดูครับ โอเคหลอดนี่ 3,001 นะครับ 3,001 ผมจำราคาผิดไป100ครับ ก็อย่างที่บอกครับมันแพงครับ เดี๋ยวจะมาลองใส่บอทให้ดูกันครับ โอเค ระยะมันก็ไกลอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองเดินมาใส่ให้เลย เนี่ยมันไกลอยู่นะครับ แล้วก็เดิน slow อะไรเงี้ย4 วินะครับ อย่างที่บอกกันนะครับ มันไม่มีบอกระยะในการกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองไกลกว่านี้หน่อยนึง ก็เนี่ยประมาณวงขนาดนี้ครับ ไกลอยู่นะครับ
Truth compels me.
ทำให้เดินช้านะครับ นี่ ถามว่า
As you say.
ฮีโร่จำพวกไหน
Onward.
สมควรออกนะครับ ก็น่าจะเป็นพวก sup tank อะครับ ก็คือ sup เลือดเยอะ แล้วก็อะไรเงี้ย ก็ควรถ้าจะให้แนะนำจริงก็ควรจะเป็นสาย INT ครับ เพราะว่ามันบวก INT ด้วย25นะครับ ถ้าจะให้แนะนำจริงๆให้ออกอ่ะควรจะเป็น พวกไอเวนซาร์กอะไรเงี้ยครับก็ถ้าผมอ่านผิดไอไวซาร์กอ่ะผมอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ ไม่รู้ว่ามันอ่านชื่อว่าอะไรผมเรียกไวซาร์กมาตั้งแต่เล่น Dota 1แล้วนะครับ แล้วก็ เลอแช็กอะไรเงี้ยครับเลอแช็กอ่ะ ตอนที่จังหวะบวกอะไรเงี้ยครับ มันจะเหลือ mana ไว้พอสมควรนะครับ ก็สามารถออกกันมาได้ครับ พวก support พวกแทงอย่างที่บอกครับ sup tank อะไรเงี้ยควรจะออกมานะครับ จำพวกถ้าเป็นพวก strength อะไรเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ อย่างเช่นพวกTidehunter Enigma อะไรเงี้ยครับเอ้ย Omniknight ไม่ใช่ Enigma Omniknight ผมไม่ค่อย แนะนำเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามันบวก INT ด้วยใช่ป่ะอ๋อมันบวกเลือดบวกเลือดนี่ก็คือ มันก็แล้วแต่คนนะครับ ว่าจะซื้อไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าให้แนะนำผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ item นี้มีข้อเสียก็คือ มันก็ควรจะเป็น support ที่ออกใช่ไหมครับ แต่ว่า support ส่วนใหญ่จะมีท่าเดิน slow อยู่แล้วครับ อย่างเช่น Enchant อย่างเงี้ย Enchanted ก็ Enchanted ก็ มีท่าเดิน slow ที่แบบช้าโคตรๆอะไรเงี้ยครับ มันก็มีหลายตัวที่แบบ slow ด้วยลดเกราะด้วยอย่าง Tidehunter อะไรเงี้ยครับ ก็ถามว่าทำไม item นี้คนไม่ออกหนึ่งราคาแพงสองคือ พวกที่จะออกคือ support ก็อย่างที่บอกไปแหละครับ แต่ item นี้มีข้อดีก็คือ4วินะ4วิก็คือตายอ่ะตายได้ง่ายๆเลยครับ เดิน slow 4วิเนี่ย ครับก็ บอกเป็นรีวิวให้แล้วกันนะครับสำหรับitem Rod of atos นะครับ ก็เป็น item ที่ดีนะครับ แต่ว่า คุณควรออกกันบ้าง ผมเห็นมือโปรก็ไม่ได้ออกกันนะ เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปเนี่ยจะเป็นรีวิว item อะไรเนี่ย เดี๋ยวค่อยติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้มาแป๊บเดียวเราก็ไปนะครับก็